อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะ อยู่อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ให้กำลังใจเพื่อนๆ ชาวเลี้ยวทุกคนที่กำลัง สวัสดีจ้า อาบน้ำ หลังจากลงไลฟ์ทุ่มครึ่ง อาบน้ำใส่ชุดนอนแล้วจ้า ตื่นขึ้นมาก็ให้ปังๆ ทุกคนเด้อจ้า บ่ฮู้ว่าสิได้นอนจักทุ่มเนาะ เดี๋ยวสิออกมาเอาวิดีโอ 3 นาทีขึ้นไปในช่องคุณคิดอะไรอยู่ก่อน นาทีแหน่จั่งซี้นะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ จ้า ก็ลงไปค่ะ ผู้ใดมีหยังก็ลงไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ในการรับชมเด้อ เดี๋ยวยายนาบีก็สิไปหาขึ้นฮ้านหมอลำก่อน ไปหายามพี่ยามน้องก่อนเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะคะ หลับฝันดีเด้อ ผู้ใดนอนหลับก็ฝันดีเด้อจ้า นาทีแหน่จั่งซี้นะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ จ้า ก็ลงไปค่ะ ผู้ใดมีหยังก็ลงไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ในการรับชมเด้อ เดี๋ยวยายนาบีก็สิไปให้กับ ต่างคนต่างมอบใจให้กันนะพี่น้องเข้าใจบ่ ใจอีหลีขึ้นฮ้านนำสามคนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้เว้ากันม่วนไปตามภาษา สว ค่ะ ก็ให้กับนาทีแหน่จั่งซี้นะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ จ้า ก็ลงไปค่ะ ผู้ใดมีหยังก็ลงไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ในการรับชมเด้อ เดี๋ยวยายนาบีก็สิไปหา คือจุดมุ่งหมายเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้เข้าใจกันตรงนี้เนาะค่ะเนาะ มาถึงจุดนี้แล้ว ถ้าคนที่เฮ็ดนาทีแหน่จั่งซี้นะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ จ้า ก็ลงไปค่ะ ผู้ใดมีหยังก็ลงไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ในการรับชมเด้อ เดี๋ยวยายนาบีก็สิไปหากันหรือยัง บางคนก็ยังบ่หลับ เชื่อว่าหลายๆ คน พี่น้องของเฮา เพื่อนๆ ของเฮายังบ่หลับค่ะ เพื่อนชายเหลืองบองสินะ แต่ก็ทุกคนก็ผ่านมาด้วยดีเนาะค่ะเนาะ สู้ๆ เด้อ ยายนาบีก็สิเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เพื่อนๆ ทุกชาวเรียว <laughs> สวัสดีจ้า อาบน้ำ หลังจากลงไลฟ์ทุ่มครึ่ง อาบน้ำใส่ชุดนอนแล้ว ใช่ครับ ต่างคนต่างมอบใจให้กันนะพี่น้องเข้าใจบ่ ใจอีหลี อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะ อยู่อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ให้กำลังใจเพื่อนๆ ชาวเลี้ยวทุกคนที่กำลังทำงานทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ กับ AI กับพี่มาร์คเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้สู่ผู้สู่คนสู้ แล้วก็ประสบความสำเร็จกันทุกๆ คนเด้อค่ะเด้อ ทำงานทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ กับ AI กับพี่มาร์คเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้สู่ผู้สู่คนสู้ แล้วก็ประสบความสำเร็จกันทุกๆ คนเด้อค่ะเด้อ เหลืองบองสินะ แต่ก็ทุกคนก็ผ่านมาด้วยดีเนาะค่ะเนาะ สู้ๆ เด้อ ยายนาบีก็สิเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เพื่อนๆ ทุก หลับกันหรือยัง บางคนก็ยังบ่หลับ เชื่อว่าหลายๆ คน พี่น้องของเฮา เพื่อนๆ ของเฮายังบ่หลับค่ะ เพื่อนชายช้างแน่นแฟ้นคักกว่าพี่กว่าน้องอยู่แถวบ้านเจ้าของอีก อ้าว เว้าซื่อๆ แบบนี้เลยค่ะ คือคล้ายๆ บ่ฮู้ว่าสิได้นอนจักทุ่มเนาะ เดี๋ยวสิออกมาเอาวิดีโอ 3 นาทีขึ้นไปในช่องคุณคิดอะไรอยู่ก่อน รู้เท่าไม่ถึงการบ่ ติดดงติดแดงบ่ จั่งซี้นะค่ะ ติดลา ตื่นขึ้นมาก็ให้ปังๆ ทุกคนเด้อจ้า เฮ็ดมาประมาณ 2 เดือนนะคะ เดือนกว่าๆ คลิปที่ยายนาบีลง 3 นาทีก็สิบ่ค่อยมีคนกดไลค์ปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็สงสัยเพิ่นเมื่อยคือขี้คร้านเบิ่งซี้นะค่ะ มันก็เลยสามกันแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้อง สู้ไปนำกัน สู่ผู้สู่คน สู้กันอีหลีค่ะ สู้ไปด้วยกัน กันแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้อง สู้ไปนำกัน สู่ผู้สู่คน สู้กันอีหลีค่ะ สู้ไปด้วยกัน เข้า 2 เดือนน่ะ อันนี้ก็ 2 เดือนก็อีก 5 มื้อแล้วเนาะ ก็สิฮู้กฎฮู้หยังเขาเจ้าแน่แล้ว สิฮู้ว่าเขาเข้ามาประมาณหนึ่งแล้วก็สิฮู้แน่เนาะ เป็นเงียบๆ เนาะแน่ค่ะ บ่ค่อยมีเพื่อน เพราะว่าก็เข้ามาอยู่ แต่ว่าก็เข้ามาห่างๆ แต่ก็ดี แต่ว่ามีสาวหมอลำมาแน่เนาะ เป็นเงียบๆ เนาะแน่ค่ะ บ่ค่อยมีเพื่อน เพราะว่าก็เข้ามาอยู่ แต่ว่าก็เข้ามาห่างๆ แต่ก็ดี แต่ว่ามีสาวหมอลำมาค่ะ ชาวเรียว <laughs> ช้างแน่นแฟ้นคักกว่าพี่กว่าน้องอยู่แถวบ้านเจ้าของอีก อ้าว เว้าซื่อๆ แบบนี้เลยค่ะ คือคล้ายๆ บ่ฮู้ว่าพวกเฮาสิผ่าอุปสรรคอิหยังในการเฮาเฮ็ดผิดกฎชุมชนบ่ สวัสดีจ้า อาบน้ำ หลังจากลงไลฟ์ทุ่มครึ่ง อาบน้ำใส่ชุดนอนแล้วแน่เนาะ เป็นเงียบๆ เนาะแน่ค่ะ บ่ค่อยมีเพื่อน เพราะว่าก็เข้ามาอยู่ แต่ว่าก็เข้ามาห่างๆ แต่ก็ดี แต่ว่ามีสาวหมอลำมาจ้า ตื่นขึ้นมาก็ให้ปังๆ ทุกคนเด้อจ้า ทำงานทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ กับ AI กับพี่มาร์คเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้สู่ผู้สู่คนสู้ แล้วก็ประสบความสำเร็จกันทุกๆ คนเด้อค่ะเด้อ แน่เนาะ เป็นเงียบๆ เนาะแน่ค่ะ บ่ค่อยมีเพื่อน เพราะว่าก็เข้ามาอยู่ แต่ว่าก็เข้ามาห่างๆ แต่ก็ดี แต่ว่ามีสาวหมอลำมาใกล้กับ ต่างคนต่างมอบใจให้กันนะพี่น้องเข้าใจบ่ ใจอีหลี พี่น้องเป็นจั่งใดกันแน่ เขานอนกันแล้วบ่จ้า เข้า 2 เดือนน่ะ อันนี้ก็ 2 เดือนก็อีก 5 มื้อแล้วเนาะ ก็สิฮู้กฎฮู้หยังเขาเจ้าแน่แล้ว สิฮู้ว่าเขามาประมาณหนึ่งแล้วก็สิฮู้ เฮ็ดมาประมาณ 2 เดือนน่ะค่ะ เดือนกว่าๆ ยังบ่หลับค่ะ ว่าหั่นยายนาบีไลฟ์สดก็ขึ้นเวที เพื่อนๆ มาขึ้นเวทีนำสามคน ก็เลยกลายเป็นสี่ช่อง ทำงานทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ กับ AI กับพี่มาร์คเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้สู่ผู้สู่คนสู้ แล้วก็ประสบความสำเร็จกันทุกๆ คนเด้อค่ะเด้อ นาทีแน่จั่งซี้นะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ จ้า ก็ลงไปค่ะ ผู้ใดมีหยังก็ลงไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ในการรับชมเด้อ เดี๋ยวยายนาบีก็สิไปหา คือจุดมุ่งหมายเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้เข้าใจกันตรงนี้เนาะค่ะเนาะ มาถึงจุดนี้แล้ว ถ้าคนที่เฮ็ดไปเต็มล้าน ให้ด้วยความเต็มใจ ให้ด้วยความรัก รักแบบเพื่อน สู้ไปนำกันเนาะค่ะ ฮักกันแบบเพื่อน แบบพี่แบบน้อง สู้ไปนำกัน สู่ผู้สู่คน สู้กันอีหลีค่ะ สู้ไปด้วยกัน พี่น้องเป็นจั่งใดกันแน่ เขานอนกันแล้วบ่จ้า รู้เท่าไม่ถึงการณ์บ่ ติดดงติดแดงบ่จั่งซี้นะค่ะ ติดแน่เนาะ เป็นเงียบๆ เนาะแน่ค่ะ บ่ค่อยมีเพื่อน เพราะว่าก็เข้ามาอยู่ แต่ว่าก็เข้ามาห่างๆ แต่ก็ดี แต่ว่ามีสาวหมอลำมากำลังใจเพื่อนๆ ทุกๆ คนคือเก่าเด้อ ยายนาบีจ้า ตื่นขึ้นมาก็ให้ปังๆ ทุกคนเด้อจ้า ที่แน่จั่งซี้นะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ จ้า ก็ลงไปค่ะ ผู้ใดมีหยังก็ลงไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ในการรับชมเด้อ เดี๋ยวยายนาบีก็สิไปหาคลิปที่ยายนาบีลง 3 นาทีก็สิบ่ค่อยมีคนกดไลค์ปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็สงสัยเพิ่นเมื่อยหรือขี้คร้านเบิ่งซี้นะค่ะ มันก็เลยสามทางแน่นแฟ้นคักกว่าพี่กว่าน้องอยู่แถวบ้านเจ้าของอีก เอาเว้าซื่อๆ แบบนี้เลยค่ะ คือคล้ายๆ บ่ฮู้ว่าสิได้นอนจักทุ่มเนาะ เดี๋ยวสิออกมาเอาวิดีโอ 3 นาทีขึ้นไปในช่องคุณคิดอะไรอยู่ก่อนค่ะ เมื่อย มีความสุขในการที่เฮาพบปะเพื่อนฝูง มีปฏิสัมพันธ์กัน ยายกับต่างคนต่างมอบใจให้กันนะพี่น้องเข้าใจบ่ ใจอีหลี หาขึ้นฮ้านหมอลำก่อน ไปหายามพี่ยามน้องก่อนเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะคะ หลับฝันดีเด้อ ผู้ใดนอนหลับก็ฝันดีเด้อจ้า นาทีแน่จั่งซี้นะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ จ้า ก็ลงไปค่ะ ผู้ใดมีหยังก็ลงไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ในการรับชมเด้อ เดี๋ยวยายนาบีก็สิไปหาข่าวเรียว เนาะค่ะเนาะ ม่วนค่ะพี่น้อง ขึ้นฮ้านนำกันม่วนค่ะ ขึ้นฮ้านนำกันก็ม่วนแล้วค่ะ พอดีมื้อนี้ก็เป็นเงียบๆ ยังบ่หลับค่ะ ว่าหั่นยายนาบีไลฟ์สดก็ขึ้นเวที เพื่อนๆ มาขึ้นเวทีนำสามคน ก็เป็นเลยเป็นกลายเป็นสี่ช่อง หาขึ้นฮ้านหมอลำก่อน ไปหายามพี่ยามน้องก่อนเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะคะ หลับฝันดีเด้อ ผู้ใดนอนหลับก็ฝันดีเด้อจ้า คือจุดมุ่งหมายเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้เข้าใจกันตรงนี้เนาะค่ะเนาะ มาถึงจุดนี้แล้ว ถ้าคนที่เฮ็ด